จะชัดอยู่ครับว่าจะ มืด
ขอ
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงชุดฟ้อนหางนกยูงอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้โหสวยสดงดงามมากเลยค่ะคุณอุ้ยเครื่องแต่งกายสวยมาก
โอ้โห สวยจริงๆนะฮะ
แล้วก็ นกยูงที่ถือมาก็คือสวยมากการแสดงนี้นะคะปกติแล้วจะอยู่แบบว่าตามขบวนแห่ใช่ไหมคะหรือว่าจะเป็นงานมงคลต่างๆอ่าเป็นงานรื่นเริงเนาะที่ทางเอ่อ
ครับ
พี่พ่อแม่พี่น้องชาวอีสานเนี่ยเขาก็จะจัดงานต่างๆขึ้นมา
ครับผม ใช่นะก็แฝงไปด้วยความเชื่อว่าการเอาหางนกยูงมาฟ้อนเนี่ย
อืม
มัน
เป็นการปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะให้ออกไปนั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะอ่าจบไปแล้วกับการแสดงชุดแรกเรายังเหลืออีกสี่ชุดเต็มๆเลยค่ะคุณวัน
โอ้
โอ้โ
นี้การแสดงแน่น
อืม
ห
เวทีมากแต่ก่อนไปการแสดงชุดต่อไปเรามาแจกของรางวัลกันก่อนดีกว่า
ครับ อ่า เรามีของรางวัลมาแจกนี่
โอ้
อ่า
พิธีกร
แอบโชว์ก่อนเลย
พัดไหม โอ้โหคุณพัดนี้นะคะคุณเป็นพัดวิเศษค่ะนอกจากที่จะได้ลมเย็นแล้ว
เขารู้แน่นมากครับ นี่นะครับก็มาดูนะครับ
โอ้ชื่นใจค่ะคุณ
ชื่นใจเลยนะฮะ
ยังมีกลิ่นหอมอีกด้วยอ่
คนดูนะครับ
อ่
ะ
นี่ครับโอ้
ใครอยาก
า
โหแสงสีสวยมากนะครับ
เล่นเกมนี้ไม่ยากเราอยากให้นี่คือพัดมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลยนะคุณ
ครับผม
คุณสามารถไปซื้อได้นะคะถ้าเล่นเกมไม่ผ่านไปได้ที่ร้านน้ำอบได้อ่ะ เกมง่ายๆเราจะให้โชควันนี้ออกสลากเหมือนกันแต่กติกาเพิ่มมานิดนึง
ครับผม
คนที่จะเป็นผู้โชคดีได้
ครับ
จะต้องเป็นคนที่ซื้อของภายในงานของเรา
แล้วก็ต้องมีของติดมือมาด้วย
ใช่คุณจะต้องมีของติดมือมาอย่างน้อยสองอย่าง
นะฮะ สองอย่าง
สองร้าน
สองร้านอ่ะ
อ่ะไม่ว่าจะเป็นของใช้ของกินใดๆก็ได้จะเป็นเอ่อขนมจีนที่ทานแล้วเออเหลือแค่ครึ่งถ้วยดิฉันจำได้ดิฉันจำภาชนะได้มาดูกันว่าใครที่อ่ะตอนนี้ใครที่นั่งทานอยู่ได้แล้วนะ
ครับผม อ่า ครับ ครับผม
คุณยังเหลือหมูอบโอ่งอยู่หรือเปล่าหรือยังเหลือเข่งของผัดไทยอยู่คุณก็ยกมาดิฉันจำได้
ใช่ฮะ
แต่เกมนี้ค่ะเราขอให้ทุกท่านหยิบแบงค์ ห้าสิบออกมาค่ะ มีไหม
แบงค์ห้าสิบนะฮะ
ขอคนที่ซื้อของภายในแบงค์ห้าสิบยากไปไหมอะคุณ
ยากนะฮะผมว่ายาก
งั้นเอาแบงค์ยี่สิบละกันนะ
แบงค์ยี่สิบอ่ะแบงค์ยี่สิบ
เพราะว่าซื้อของแล้วอะเนาะน่าจะเหลือเป็นเงินเศษละ
เป็นเงินทอนนะ
<laughs> ขอแบงค์ยี่สิบนะคะ
ครับผม
แล้วเราจะขอเลขสามตัว ทีนี้คุณอยากเรียงหลักหรือว่าเลขหน้าเลขหลังดี
เลขสามหลักอ่ะ ไม่เรียงดีกว่านะฮะ
ไม่เรียงโอเคสามตัว แต่ขอตอนนี้หยิบมาหรือยังคะแบงค์ยี่สิบหยิบมาเลยนะหยิบมาเลยเอา
อ่า
แสงทองทองนะครับ
แค่ขอแค่ให้มันอยู่ในใบเดียวกัน
ครับในใบเดียวกันนะฮะ
โอเคนะ สามเลขที่กำลังจะกล่าวไปหรือเอ่ยออกไป ขอแค่อยู่ในใบเดียวกันของแบงค์ยี่สิบ
ครับผม
เอาเป็นว่าตอนนี้ได้ยินเสียงอยู่โซนไหนคุณก็เล่นได้ แต่พอใกล้เลขที่สามเราจะให้เวลาเผื่อใครเดินมาใกล้ๆแล้วพอ
ใช่ฮะ ครับผม
เคยชมมาเป็นการแสดงที่สวยมาก
ฟ้อนหางนกยูงนะครับ
ครับ
แล้วคุณเคยชมหรือยังคะ
จะเป็นอย่างไรนะครับ
ยังไม่เคยชมเลย
อ่างั้นเดี๋ยวจองที่นั่งข้างหน้าไว้ให้คุณอะตอมที่หนึ่งนะคะเพราะ
ได้เลยฮะ
น่าติดตามจริงๆสำหรับใครที่อยากชมการแสดงมาได้เลยหน้าเวทีการแสดงของเราตอนนี้การแสดงจะเริ่มแล้วอ่า
ครับผม อ่าใครได้ยินเสียงเราสองคนมาจับจองพื้นที่ด้านหน้าเวทีได้นะฮะเพราะว่าอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้า
เดี๋ยวหามุมก่อนนะครับ
ค่ะ
นะครับการแสดงชุดแรกของเราก็จะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ
ค่ะสำหรับตอนนี้เราก็ขอมอบเวทีการแสดงให้กับการแสดงที่มีชื่อชุดว่า
ฟ้อนหางนกยูงขอเสียงปรบมือด้วยครับ
แปะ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 นะครับนี่เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ฟ้อนหางนกยูง น่าผมแอบนะครับเห็นหางนกยูงแพลมๆมาแล้วนะครับ โอ้ไม่รู้